English Today ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงเกี่ยวกับเกษตรและสหกรณ์คำศัพท์ภาษาอังกฤษ รวมถึงประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ประโยคตัวอย่าง และการทำความเข้าใจในเรื่องของภาควิชาเกษตรและสหกรณ์ค่ะ Archway Archway แปลว่าซุ้มประตู Archway An arch of the bridge An arch of the beach The beach หรือ a beach แปลว่าอะไรคะ แปลว่าสะพาน การใช้ article a and the the a an the the วิทยากรเคยอธิบายในเรื่องของเขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงต่างกันนะคะ the the a and the the ถ้าเราจะบอกว่าสิ่งนั้น เราจำเพาะเจาะจงว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องใดสิ่งใดอันไหนนะคะ เราสามารถที่จะใช้ the ได้ในการอธิบายชี้เฉพาะ ส่วนถ้าเราพูดโดยความหมายทั่วๆไปนะคะ A bridge a bridge ก็คือสะพาน ถ้าเรานำมารวมความกับคำว่าซุ้มประตูนะคะ English Today talking about agricultural and how to use English also words yeah vocabularies that's right ซุ้มประตู archway arch archway เราสามารถเขียนได้ an archway เพราะอะไรคะ คำศัพท์คำใดที่ขึ้นต้นประโยคด้วยสระ article จะใช้ an an นะคะเอาเสียงว่า an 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 archway of the คำนามคำใดนะคะที่เป็นการกล่าวเป็นครั้งที่สอง เดิมก็คือว่าคำประโยคนี้ archway เป็นคำนามคำแรกนะคะ อธิบายภาษาอังกฤษนะคะ the bridge ตรงนี้เป็นคำนามเช่นกัน เราจะใส่ article the ค่ะ ถ้าเกิดว่าคำนี้นะคะคำศัพท์คำนี้ พยัญชนะขึ้นต้นเป็นสระ ตรงนี้ต้องออกเสียงเป็น the แต่ถ้าพยัญชนะขึ้นต้นไม่ใช่สระออกเสียงว่า the เพราะฉะนั้น beach ออกเสียงว่า the beach G E the beach คำนาม alright ภาษาอังกฤษที่เป็น grammar ไวยากรณ์นะคะ คำนาม archway beach คำนาม เครื่องหมาย full stop ก็คือจบประโยค นี่เป็นเบื้องต้นของพื้นฐานภาษาอังกฤษนะคะ เรามาดูคำศัพท์ค่ะ คูน้ำนะคะ ditch คูน้ำคำนี้แปลได้ว่าร่องน้ำก็ได้ แปลว่าท่อระบายน้ำทิ้งก็ได้นะคะ แปลว่าคูคลอง หรือแปลว่าท่อระบายน้ำ แปลว่าแนวเขต ditch ใช้คำว่า ditch นะคะ เป็นคูน้ำขนาดเล็ก canal canal เป็นคลองที่มีขนาดใหญ่กว่า เช่นการคมนาคมนะคะ หรือการชลประทาน canal คูเมืองนะคะ moat moat คูเมืองคือจะเป็นกำแพงล้อมรอบนะคะ อย่างเช่นว่ามีเมืองแล้วก็มีน้ำล้อมรอบหรือการสร้างแนวกำแพงล้อมรอบด้วยน้ำ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะทั้งการล้อมด้วยน้ำนะคะ และสร้างกำแพงล้อมรอบ moat ก็คือเป็นเป็นคูเมืองที่เป็นมีน้ำนั่นเองนะคะ ตรงนี้เรียกว่า moat อ่างเก็บน้ำ ท่อน้ำ อ่างเก็บน้ำนี่โดยมากจะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะคะ เรามาดูความในเรื่องของอ่างเก็บน้ำและการระบายน้ำ ถ้าเราพูดถึง verb นะคะ ที่เป็นคำกริยา แปลว่าอะไรคะ ระบาย เช่นอ่างเก็บน้ำ ระบาย ไหล ก็คือจะต้องทำให้น้ำระระบายหรือไหลออกนะคะ ถ้าเป็นคำนามล่ะคะ แปลว่าอะไร คำนามนะคะ นักศึกษาจะมีคำว่าการนะคะ หรือความ ก็จะเป็นการระบายระบายน้ำนะคะ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของการระบายน้ำ ถ้าเป็นเรื่องเป็นเรื่องอื่นนะคะ เป็น topic หัวข้ออื่นเนี่ย เราใช้คำว่าความได้ อย่างเช่นว่า management management การจัดการนะคะ ความนี่คือเราใช้ใน topic อื่น ถ้าเราใช้เรื่องของระบายน้ำคำนามคือการระบายน้ำ ส่วนคำกริยาคือระบายไหลไหลออกนะตัวอย่างนะคะ Because the water has not drained fast enough, there are floods in many places. น้ำท่วมน้ำท่วมขังนะคะในหลายพื้นที่เพราะระบายน้ำไม่ทันในในบางกรณีที่มีการระบายน้ำไม่ทัน ของในช่วงฤดูฝนนะคะ หรือว่าฤดูมรสุมหรือภัยพิบัติจากข่าวที่เราได้เคยได้เคยพบเคยเห็นเคยรับชมกันนะคะ Because the water has not drained fast enough, there are floods in many places. หรือน้ำรอการระบาย เช่นอะไรคะ Water awaiting to be drained ตัวอย่างประโยคก็จะใช้ยกตัวอย่างนะคะ หรือรวมถึงการตัดไม้ทำลายป่าในบางพื้นที่ด้วยนะคะ ที่ไม่ควรที่จะตัด Water awaiting to be drained ตรงนี้แปลว่าน้ำรอการระบายนะคะ ประโยคตัวอย่างนะคะ นะคะซึ่ง flood flood อาจจะมีหลายสาเหตุ เช่น น้ำท่วมขังระบายไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้นะคะ หรือว่าการตัดไม้ทำลายป่านะ หรือสาเหตุอื่น ๆ ที่ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการระบายน้ำนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่เป็น floods alright ค่ะคณะศึกษานี้เป็นภาษาอังกฤษของเกษตรและสหกรณ์นะคะ การเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ขอให้นักศึกษาสอบผ่านทุกท่านนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ